คลีนนิ่ง เสร็จแล้วนะครับ บัตรก็จะออกมาทางช่องรับบัตรแบบนี้นะครับ ตัวการ์ดการ์ด cleaning นะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ มันจะดูดพวกเศษฝุ่น นะครับ ทำความสะอาดด้านใน นะครับ แบบนี้ การ์ดเก็บไว้ใช้ต่อก็ได้ครับ หรือถ้าอยาก clean ซ้ำก็ ทำการกด clean ที่หน้าจอ นะครับ กด clean แล้วก็ใส่การ์ดกลับเข้าไปใหม่ได้ ทำซ้ำสัก สองถึงสาม ครั้งได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งก่อนทำการ clean เอาบัตร เอาตัวบัตรและตัวริบบอนออกมาก่อนนะครับ พอ clean เสร็จบัตรก็จะออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ นำบัตรกลับเข้าที่ นะครับ บัตรกลับเข้าที่ ตัวริบบอนเราก็ เอาใส่กลับเหมือนเดิม เอาใส่กลับ